สวัสดีครับ เอฟ ซี ช่องวิถีชีวิตชนเผ่าไทยขาเนาะ มื้อนี้ก็ใส่เสื้อประจำช่องเลยเด้ มื้อนี้ผมสิมาใส่ไส้กบเด้ เหยื่อของเฮาแม่นปลาเข็งน้อย เอฟ ซี นี่ เดือนสิบเอ็ดเดือนสิบสองแบบนี้นี่ กบมันสี เข่าง่ายดีเลย เอฟ ซี โอ้ยมึงเนี่ยเข่าเข่าหน้าผมงามบ่ครับ เอฟ ซี เพิ่นอ่ะ นี่เป็นเข่าอันนั้นได้ เป็นเขาเอิ้นว่าเข่าวานเนาะหน้าวาน เออ ฝนก็เริ่มทิ้งช่วงแล้วทิ้งช่วงแล้วก็เลยได้ดูดน้ำใส่หน้าจักหน่อยนะครับ มึงเนี่ย ลอง โอ้ พี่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 ใส่เขาอยู่พี่ ใส่เขาก็มี จักหลังวะ โอ้มันห่างหมดเลยนี่ตัวนี้ อยู่ใส่วะ ใส่ห้างครับ เอฟ ซี ใส่ห้างหมดแล้ว ใส่เฮาเป็นไส้สิ่งเนี่ย เอฟ ซี เอ้ย หลังนี่สงสัยมันจะห่างแหละ แต่กับพ่อได้อยู่ นะครับกับพ่อได้อยู่ หนึ่งหลัง เอฟ ซี มาเลาะเบิ่งไส้กับไส้ห้างครับเหลือไส้สองหลัง ธรรมดาไส้เจ็ดแปดหลังแค่ไปเสเบิด เนาะมีคนเอาไส้ไป อ่าบางทงก็เกี่ยวแล้วครับไป เลาะไส้ มื้อนี้พาไปหาเซเว่นกบครับ ดอกเขากำก็ออกเลย ดอกไม้ก็งามอีดี ซี่ครับอัน การที่เขาจะไปใส่เบ็ดกบเนี่ยเขาต้องไปหาหม่อง แจให้หน้าน้ำขอดนะครับเพราะว่า เขาคิดว่านี่ กบมันจะไปหากินลูกป่าป่าซิวนา เขาก็ต้องไปหา นะครับนี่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 แบบนี้ แบบนี้แบบนี้ แบบนี้ เอฟ ซี นะนี่ แบบนี้นี่ มันสิมาหากินแนวนี้ได้กบนะ นี่ครับเด้อ มันสิมาหากินแบบนี้ครับ คือน้ำแขวนคอนมาสินะกบ มันสิมาบาที่นี่วิธีการใส่ นะครับเนาะโอ้ย ย่านแต่ใส่เฮานี่แหละบดี เอฟ ซี เอ้ย ย่านแต่ใส่เฮานี่หน้าบดีนะ นะ ผมสิใส่วิธีนี่ครับ เอฟ ซี คือ อ่า ผมสี จังใดดีล่ะ เฮ็ดให้ง่าตัวนี้มัน มันกบที่สามารถสิให้มันออกบ่ให้มันออกนะครับ บ่ให้มันออกได้ ผมเช็ดแบบนี้ครับแบบนี้ เนาะ ได้ทางเดียวนะครับเนาะให้เขาได้ทางง่าดี มาที่นี่นี่ ให้ เอฟ ซี เอาปลาเข็งเป็นเด้อครับเด้อ ปลาเข็งเป็นปอป้อนเขาไปจัก สี่ห้าตัวโลดแห้งหลายแห้งดีแห้งหลายครับแห้งหลายแห้งดี ปลาเข็งที่เขาใส่เข้าไปจักสี่ห้าตัว นะครับตัวใหญ่ก็ใส่ ตัวน้อยก็ใส่ปลากระเดิดก็ใส่ครับ ใส่เข้าไปเลย นี่ พอใส่เข้าไปแล้วรอบนี้นี่ นะครับ ผมจะเห็ดแบบนี้ครับ เอฟ ซี ผมเห็ดแบบนี้ครับ เนาะ เห็ดแบบ เห็ดแบบใหม่ นะครับเนาะนี่ เห็ดแบบว่า ให้มีทางเขาทางเดียวแต่ตรงนี้นี่ผมจะเอาอัน หญ้านี่ปิดไว้ นะครับเนาะ แล้วบัดนี้หาหาแนวมาอืบไว้ครับนี่ เห็ดแบบนี้เด้อครับเด้อ นี่ อืบไว้ดูสิครับ พอ พออันกบมาเนี่ยครับป่าเข่งที่อยู่มันจะห้องมันจะดิ้น มันจะเข้าไปกินนะครับเนาะคันมีกบมันจะเข้าไปกินได้ เพียแต่ว่า โอ้เสียดายแต่ว่าอันใช้กบเขามีหน่อยเนาะครับเนาะนี่ วิธีการ แบบนี้มืออื่นเศร้าเขาสิมาหยามเนาะครับเนาะ เอฟ ซี มืออื่นเศร้าสิมาหยามเด้อ ก็เสร็จแล้วหลังหนึ่งเนาะครับเนาะบัดนี้ก็สิใส่อีกหลังหนึ่งเพราะว่า ธรรมดาใส่กบหลายอยู่มันหาใส่บ่เห็นมื้อนี้นะ ผมก็บ่ได้เตรียมตัวซะละ เนาะ นะครับมองนี่เขาสิใส่บางนี่อันนี้นะ เอ๊ะเอ๊ะ สิใส่แค่นี้อันนี้ พอดหนูว้าว หนูมากินข้าว นะครับฮะตัวนี้ ที่ใส่อยู่ในหนองนี่ว่าสั่นซะ อืม บ่เป็นหยัง นะครับ มีหอดอีปู อีปูว่าจีมืออื่นมันอีปูก็ได้ โอ้งามงาม อันนี้ก็ ให้ใส่หลายๆคือกันเลยครับ นี่ วิธีการนะหนึ่ง เนาะ ให้มันไปดิ้นอยู่ใช่ไหมครับ ปลา ใส่เหยื่อหลายๆโลดบ่ได้เขามือเขากระเทเอาคือเก่า ผมใส่เหยื่อหลายโอ้โอเค ใส่เหยื่อเป็นสิบ มันซอยกันดิ้นนะ นี่ ดูสิ นี่ครับ บานนี้เขาใส่น้ำนี่เลย เอฟ ซี มาใส่ร่องในดีกว่า เอฟ ซี คือกว่า ร่องนอกมาใส่ดอกใส่ร่องใน โมนี่ยครับใส่ใส่ใส่กบนะ ใส่ร่องในเนาะ นี่ครับก็นี่ก็ถือว่าเป็นกันเรียบร้อยครับใส่ใส่กบนะ อ่า เอฟ ซี ซ้ำนี่ก็เป็นอันเรียบร้อยเนาะครับใส่ใส่ใส่กบนะครับ เดี๋ยวมื้อเช้าเข้ามายามกันครับ อรุณสวัสดิ์ครับ เอฟ ซี นะ ก็ <coughs> เช้าแล้วอ่า อากาศเนี่ยมันเศร้าคักขนาด แต่สิพา เอฟ ซี มายามใส่กบบ่านี่เศร้าแล้ว ขี่มอไซค์ลงมาโอ้ เอฟ ซี เอ้ยเขาก็ล่มเบิดนะ ใส่ขี้หมูใส่ขี้ไก่ใส่ขี้ควายเข่าล่มครับแต่ว่า หน้าผมให้ใหญ่ให้กลางนะผมบ่ล่มได้เขางามงามปีนี้ ถ่ายแหละแง่งกันใส่ไว้อยู่เขาบ่ได้ไปยาม นะครับ เมื่อนี้ตั้งใจสิมายามเบิ่งใส่กบเนาะครับเนาะ เอาอัน อันนั้นเด้ใส่ ย่านบ่ถือ ยู เอฟ ซี นี่ครับ อ๋อใส่ไว้ว่านี่เนาะ มาเปิดเบิ่งดู บ่ถือครับ บ่ถือกระสิบ่ยามบ่กู้ครับ เอฟ ซี ไว้ท่านี่ล่ะมื้ออื่นจะมากู้ใหม่ บ่ถือเนาะ มีกบบ่ มีแต่ป่า อีกมีสองหลังนะ มาเบิ่งอีกหลังหนึ่งดู เป็นจั่งใด เบิดเบิดบ่กบนี่บ่มีบ่ หึ อืมเป็นอะไร หมานบ่นอ บ่ถือเลย เอฟ ซี เอ้ย บ่มีกบ ผมเบิ่งมันบ่มีกบเว้ย โอ้ย บ่ถือบ่ถือบ่ถือ บ่ได้จักตัว อัน ปลาเฮาก็ยังเหลือคือเก่าหั่นนะ <coughs> กบก็เหลือบ่เหลือ มันเป็นหยังนะครับ ก็ มื้อแลงแก้มือใหม่ครับ เอฟ ซี บ่ถือจักโต เนาะมื้อแลงแก้มือใหม่ เอาใส่นี่ จุ่มน้ำไว้ก่อน อืมจุ่มน้ำไว้ มื้อแลงมื้อแลงสิไปใส่โอ้ ฟังผุดมื้อแลง หิมป่า แต่ว่า มื้อนี้นี่ เอาใส่กบ มาแช่น้ำไว้ก่อน เอฟ ซี อย่าปลาเข็งมันตาย เนาะ บ่ได้ยาก หอมใส่ดุ นี่บ่ได้ เอาไว้ก่อน ไว้ท่านี้ก่อน เทไว้ซะก่อนครับแบบท่านี้มืออื่นมือแรงสิมาแก้มือใหม่ อืมอุ้ยดอกเขา เขางามเลยครับปีนี้นะ ให้มัน ลมฝนบ่มานี่เบิดเท่า ปีนี้เขาผมบ่ได้เว้า ครับผมกะ มื้อนี้ก็บ่ได้แต้มครับบ่ได้แต้ม ผมจะแต้มใส่สองหลัง เงียบสองหลังบ่ได้แต้มก็บ่เป็นหยัง มื้ออื่นผมจะไปใส่ผู้ หิมป่า ฟากธงเขาเอิ้นฟากธงอีกมื้ออื่น นะครับ เผื่อมันสิมานสำหรับมื้อนี้ ก็ขอสวัสดียามเช้าครับ